ฮัลโหลมาวันนี้เราจะมารีวิวแอมเบโด้พีคอลลาเจนใสเบบไทพัซ4นะ1นึ0 0 0สนหมื่นมิลลิกรัมนะคะก็จะมีทั้งรอยเบบไทแล้วก็วิตามินซีมามาดูว่าในกระป๋องนี้มีอะไรบ้างกระป๋องอันนี้เป็นกระป๋องแบบฟูดเกรดนะคะคือปลอดภัยมากเป็นแบบกระป๋ปองสำหรับอ,อาหารหรือน,นมผงเด็กอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็มีความจุอยู่ที่ประมาณ5,000มิลลิกรัมนะคะที่ญี่ปุ่นนะเขาจะนิยมมากใยการที่แบบทำคอลลาเจนหรือนมผงเด็กเป็นในรูปแบบนี้นะค่ะก็คือเป็นฝุ่นฟอยแล้วก็เป็นซิปล็อกนะคะแล้วก็ เราจะเป็นในแบบนี้จะเป็นผงสีขาวคล้ายๆนมผงเลยทำไมเราต้องทานคอลลาเจนนะคะก็คอลลาเจนอะ่ะจริงๆแล้วมันมีอยู่ในร่างกายของเราเมื่อเราอายุมากขึ้นคอลลาเจนจะลดลงข้อเสียของเราคือไอไรหนึ่งก็คือผิวเหีียวงาน 2คือผิวเริ่มหมองคล้ำสามคือน้ำในกระดูกน้อยลงนะเส้นเอ็นของเราเริ่มจะมีปัญหาเราก็เลยต้องทานคอลลาเจนเนี่ยเข้าไปเสริมแต่น,นี้คอลลาเจนที่ดีก็คือไตรเปไทด์ไตรเปปไทด์จะดีกว่าคอลลาเจนในท้องตลาดทั่วไปที่มันเป็นแบบเบปไทด์นะคะคือเปปไทด์อ่ะมันจะเป็นโมเลกุลใหญ่เวลากินเข้าไปไมันต้องใช้เวลาแบบหลายๆชั่วโมงในการที่จะย่อยแต่ว่าเป็นไตรเปไทด์เนี้ยก็คือสามารถดูดซึมที่กระปุกแก้<อ>เลยก็จะมีเส้นเลือดใหญ่อยู่ในปากน,นะคะวันนี้จะทานคู่กับน้ำส้ม คือจริงๆแล้วอ่ะโดยตามกฎหมายที่ออยลกำหนดคือเราจะทานไม่เกินวันละหนึ 1, ่งหมือนมิลลิกรัมหช้อนก็คือ5้าพันใช่ไหมก่ใส่ไม่เกิน2ช้อนนี่น้ำเย็นด้วยนะเนี่ยดูิใส่เลย ใครก็ลองดูไปผสมกันอะไรก็ได้กาแฟน้ำเปล่านม,น,มน้ำผลไม้โยเกิร์ตได้หมดเลยนะเอมันไม่เปลี่ยนรสชาติของเราไม่มีสีไม่กลิ่นอย่าพยายามกินคอลลาเจนที่มีน้ำตาลมากนะคะเพราะ่านทีมันทำให้เราหนักขึ้นโหนวดใตัวใครมีข้อสงสัยอะไรที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็ถามไปได้ที่น้องๆตัวแทนทั่วประเทศได้เลยเอามาดูไทยแลนดนะคะ